สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลพระผงหลวงพ่อพระใส วัดโพธิ์ชัยจังหวัดหนองคายนะครับผมเป็น พระ ในรุ่น สไบทิพย์นะครับผมที่สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผมรูปแบบในการจัดสร้างพระรุ่นนี้นะครับผมมีทั้งที่เป็นพระบูชาเป็นพระเหรียญนะครับผมหรือเป็นรูปแบบของพระสมเด็จทรงสี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็เป็นทรงกลีบบัวนะครับผมหรือแม้กระทั่ง พระที่เป็นเนื้อโลหะนะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ พิมพ์เล็บมือนะครับผมซึ่งจะมีการประดับอัญมณีนะครับผมเป็นพลอยสีแดงบ้างสีเขียวบ้างนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมพระผงหลวงพ่อพระใสเนี่ยนะครับผมในรุ่นสไบทิพย์เนี่ยมีสร้างกันอยู่หลายพิมพ์นะครับผมมีทั้งที่พิมพ์ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับผมเป็นพิมพ์กลีบบัวนะครับผมที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่ไม่ทราบว่าจะเรียกว่าเป็นพิมพ์อะไรเหมือนกันแต่ว่าโดยส่วนตัวผม คล้ายๆกับเล็บมือนะครับผมแต่ว่าออกทรง ค่อนข้างสูงยาวนะครับผมแต่ว่าคุณเป็นพระองค์เล็กๆขนาดประมาณ สักนิ้วก้อยของเราเนี่ยครับผม ก็จะมีรูปของหลวงพ่อพระใสนะครับผมประทับนั่งปางมารวิชัยนะครับผมเป็นรูปลักษณ์ของหลวงพ่อพระใสเลยนะครับผม นี่ฮะตรงฐานนี่ก็จะเขียนหลวงพ่อพระใสนะครับผมส่วนที่สะดุดตานะครับผมก็จะมีประดับพลอยสีนะครับผมมีทั้งที่เป็นสีแดงอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะแล้วก็มีพลอยสีเขียวนะครับผมถ้าใครเช่าบูชาในปีนั้นนะครับผมจะเห็นได้ว่า จะมีกล่องพลาสติกนะครับผมซึ่งกุกำมะหยี่สีม่วงนะครับผม นี่ฮะอันนี้ ผมได้มาแบบไม่มีกล่องนะครับผม มาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นอักขระลายยันนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับผมถ้าเป็นอักขระลาย ลายคำขอมลาวนะครับผม ส่วน ด้านล่างนะครับผมก็จะเขียนเป็นชื่อรุ่นว่ารุ่นสไบทิพย์นะครับ มาดูด้าน ด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็จะ ความหนานี่น่าจะประมาณสักครึ่งเซนได้นะครับผมแล้วก็จะมีรอยคมเขี้ยวตัวตัดนะครับผมเป็นพระปั๊มที่ ใช้ เครื่องนะครับผมแล้วก็ ตัดขอบข้างนะครับผมลักษณะจะคล้ายๆกับการพิจารณาเหรียญเลยนะครับผมเพราะว่ามีรอยคมเขี้ยว ตัวตัดอยู่ด้านข้างด้วยนะครับผม เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมของ วัตถุมงคลหลวงพ่อพระใสนะครับผมซึ่ง มีสร้างกันมาแบบ ยาวนานนะครับผมจนถึงในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการสร้างอยู่ในวาระต่างๆนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับผมเพราะว่านอกจาก คนไทยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอีสานนะครับผมก็ยังมีคน อีกทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนะครับผมที่เป็น บ้านพี่เมืองน้องนะครับผมก็คือประเทศลาวนะครับผมก็ให้ความเคารพศรัทธาเพราะฉะนั้นแล้ว พระ หลวงพ่อพระใสนี่นะครับผมที่สร้างขึ้นในแต่ละรุ่นนี่ฮะเรียกได้ว่า แทบจะไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับผมแต่ในรุ่นนิยมนี่ก็จะมีพวกรูปหล่อเหมือนปั๊มนะครับผมในรุ่นเก่าๆนะครับผมที่มีการประดับพลอยสีอย่างนี้ฮะ เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้เป็นรุ่นที่อยู่ใน ยุคใหม่นะครับผมแต่ว่ารูปแบบในการจัดสร้างก็ไม่ทิ้งเอกลักษณ์เดิมครับผมก็คือมีการติดพลอยสีแบบนี้ฮะองค์นี้อาจจะมี ยากาว นิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ เป็นความมั่นคงแข็งแรงของการ ติดวัสดุอย่างพลอย ลงไปนะครับผมเป็นการเพิ่มความสวยงามนะครับผมแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าคุณค่าในตัวนะครับผมเนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ สร้างได้อย่าง สวยงามนะครับผมใครที่มีความศรัทธาในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในศิลปะ แบบล้านช้างนะครับผมก็ พิจารณาในรุ่นต่างๆได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมจริงๆแล้วเคยนำเสนอไปครั้งหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับ หลวงพ่อพระใสในรุ่นสบายทิพย์นะครับผมแต่พอดีไปค้นเจอ อีกครั้งนะครับผมก็เลย นำมา รีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับผม นะฮะสวยงามครับ ค่อนข้างที่จะมีมิตินะครับผมเห็นไหมฮะพิจารณาด้านข้างนี่ องค์นี้จะนูนขึ้นมาเกือบครึ่งองค์นะครับผม พุทธลักษณะก็ได้ถอดเอา รูปแบบอาจจะไม่สวยเท่ากับองค์จริงนะครับผมแต่ว่า ศิลปะโดยรวมก็ถือได้ว่าสวยงามครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ